Arise Crossover คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Relic ใหม่ที่ drop จาก Event WINTERRAID ไม่ว่าจะเป็น Relic จาก Metal หรือ Relic จาก Snow Monarch ที่อาจจะ drop ง่ายกว่าการไปลง raid มดที่เกาะเชจู หรือว่าปราสาท หนึ่งร้อย ชั้น หรือง่ายกว่าจาก dungeon อื่นๆ ที่ drop Relic เหมือนกัน เราจะมาดูว่า Relic อีเวนต์ใหม่เนี่ยเหมาะที่จะใช้หรือเปล่า หรือว่าจะตีแรงแค่ไหนอะไรยังไง โดยเปรียบเทียบจากการสวมใส่ให้กับดาบที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้อย่าง ลารูรา Dagger มีสั้นสถานฟ้า แล้วก็จะมาแจกโค้ดใหม่ให้ด้วยนะคะ เอาล่ะ ขอกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม แล้วไปดูกัน เมื่อคุณอยากมีของไอเทมในเกมเยอะๆ แต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะมีนี่ UgPhone แอปพลิเคชันขั้นเทพ ระบบคลาวด์ที่สามารถช่วยให้เราฟาร์มไอเทมในเกมที่เราต้องการได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวไหน รวมไปถึงเกมนอกแพลตฟอร์ม Roblox อีกทั้งยังหมดปัญหาที่ต้องมานั่งจ้องจอ หรือรอจนเครื่องร้อน แถมยังกินค่าไฟอีก UgPhone ช่วยได้เยอะมาก และราคาเริ่มต้นแค่ สิบ บาทเท่านั้น พิเศษลดได้อีก ยี่สิบ บาท ถ้าใส่โค้ด ยู จี สี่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  แพ็กเกจดีไปจนถึงระดับพรีเมียม สนใจโหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีชาวเงาทั้งหลาย เราก็มาพบกันในเกม Lego Map Arise Crossover ค่ะ เชื่อไหมคะว่าพอเราลงคลิปนี้ไปแล้ว มันก็จะตรงกับวันที่เขาอัปเดตใหม่อีกครั้งพอดี เอาล่ะไม่เป็นไร ก่อนอื่นเราจะมาแจกโค้ดให้ก่อนเลย นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นของ WINTERRAID รอบก่อนหากใครยังไม่ได้ใส่นะ จะเป็นตั๋วทองแล้วก็ผง powder นะทุกคน และอีกอันนึงก็จะเป็นนี่ค่ะ โค้ดสัตว์ขี่ แล้วก็ได้ผงสักอย่างมาด้วย นี่เลยสัตว์น้องใหม่จะเป็นมังกรกระดูกอย่าง skeleton นะคะ dragon ว้าว speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลย ไวนะเนี่ย oh my god มีไฟเอฟเฟกต์แบบม่วงๆ เท่สุดๆ คือด้วยระบบ Relic ที่เกมเพิ่มเข้ามานะคะ เขาจะมีแบบสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งสีเขียวเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ เก้า ชนิด ตามเกาะ เก้า แห่ง ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป และสีน้ำเงินชิ้นแรกจะ drop จากการลงปราสาท และอีกชิ้นจากดันมดที่เกาะเชจูนั่นเองค่ะ และเมื่อมีอัปเดต WINTERRAID มา อีเวนต์นี้ถือว่าคุ้มนะทุกคน จุดอีเวนต์นะ เขาจะอยู่ระหว่างเกาะโมริ แล้วก็เฟสฮิลนะ อย่างที่เราทราบกันดีว่า Red Gate ที่เราเห็นตรงนี้มันมีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น เข้าไม่ได้นะคะ ซึ่ง Relic ใหม่นี้จะ drop จากบอสใน WINTERRAID ชิ้นแรก ชิ้นนี้จะเป็น Relic ที่มีคุณสมบัติเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ของเงา และเปอร์เซ็นต์ damage ของอาวุธ ซึ่งเขาจะ drop จากบอสหน้าเกาะที่ชื่อเมทัลนะคะ ตัวนี้เลย ส่วน Relic ชิ้นที่ สอง ชื่อว่า Crown of Snow นะคะ ชิ้นนี้มีคุณสมบัติเพิ่มเปอร์เซ็นต์ระดับของเงาหรือเลเวลนั่นเองค่ะ จะ drop จากบอสที่ชื่อว่า Snow Monarch ซึ่งตัว Snow Monarch เนี่ย จะเกิดก็ต่อเมื่อเราสามารถกำจัดบอสลารูด้าและ เอ็น พี ซี ทั้งหมดภายใน ห้า นาทีนะคะทุกคน ซึ่งบอสลารูด้าเนี่ยก็มีโอกาส drop ดาบ คือเราไม่จำเป็นจะต้องทำลายหรือว่าอัญเชิญก็ได้ค่ะ ถ้าจะ drop เขาก็จะ drop นี่เลยดาบแดงๆ ที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็จะมี Crown of Snow นะคะ ระดับ S ดูเหมือนเขาจะบวก Shadow Level อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ค่ะ แล้วก็อันนี้ได้มาจาก Metal Relic Frostbound นี่นะคะ จะเพิ่ม damage เงาอยู่ที่ สิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น Rank B นะ แล้วก็เพิ่ม damage อาวุธอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาลองใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงกี่ยังไงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ตัวเงา Snow Rank G ของเราจะอยู่ที่เลเวล สามร้อยสิบ damage ที่เรามีตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามสอง คิว เอ ค่ะ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้แรงที่สุดนะคะทุกคน อ่ะ พอเราใส่ปุ๊บจะเห็นขึ้นมาเป็นเลเวล สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ damage อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบจุดเก้าสอง คิว เอ ค่ะ ถือว่าไม่แย่นะ ขึ้นมาเยอะพอสมควร อ่า แล้วก็มาดูอันนี้บ้างเป็นของ Rank B drop จากตัวหน้าสุด อ่า ตอนนี้เราถอดแล้วนะ Snow ก็จะมีแค่เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามสอง เท่าเดิมนะคะ แล้วก็อาวุธ rank ตอนนี้ของเราจะเป็น Rank C Enchant Sharp แปด ไม่มีอย่างอื่นผสม จะมี damage อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสองสี่ คิว ไอ นะทุกคน พอเราใส่ปุ๊บ โอ้ อาวุธเราอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง คิว ไอ ค่ะ เยอะนะเนี่ย แล้วก็เงาเขา buff เงาด้วยนี่ จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม คิว เอ ก็คือขึ้นมาจากเดิมนิดนึง อันนี้เป็น Relic ของ Rank B นะ แล้วถ้าเป็นแบบระดับ Rank S เท่ากันนี่คือจะแรงกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคนอาจจะอยู่ตามความต้องการของคนเล่นด้วยว่า อยากจะให้เงาแรงหรือว่าดาบแรงกว่า อันไหนมันดูคุ้มกว่ากัน เออ นี่ด้วยทุกคน แล้วหน้า AFK ล่าสุดมีสัตว์ขี่ใหม่มาอีกแล้วค่ะ อ่า เหมือนไดโนเสาร์เลยนะ แล้วก็ skin ดาบใหม่ด้วย ก็ไปลอง AFK หากันได้ เอาล่ะทุกคนคิดยังไงกับ Relic Event WINTERRAID กันบ้างคะ ลองคอมเมนต์แนะนำกันได้นะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไป กับ Arise Crossover สวัสดีค่ะ